ขอให้หลับสบายนะ มาทำให้มันเสร็จก่อนที่จะมีโอ้โอ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณตำรวจ
มาที่สถานีกับฉันเดี๋ยวนี้เลยสาวน้อย
เฮ้ยสุดยอดเลย
มองที่กล้องซะ
เอ้ยฉันเกลียดแสงแฟลชสถานที่นี่มันสว่างเกินไปสำหรับฉันอะ
อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยโย
โอ้ทิ้งอะ
ทำไม ฮะ ทำไมมืดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเจ้ากล่องโง่โอเคในแชร์นี่สิ ก็ยังไม่เห็นเหรอเอ้ยอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ยทำไมมันใช้ไม่ได้ เอาละในเมื่อใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีอื่น โอ้โหโหอยู่นิ่งๆนะมาสโมเซล มนเนี่ยเขาสิงฉันแล้ว ยอดเยี่ยมมากเกินได้แล้ว
โอ้ โอ้ ไม่เห็นจะเหมือนฉันเลยอะ นี่มันพ่อฉัน ชุดนี้น่าเกลียดจริงๆเลย ฉันเกลียดสีส้ม
ให้ช่วยอะไรดี
ฉันต้องการชุดใหม่
ได้เลย
เก่งมาก
มาใช้ความสร้างสรรค์กันหน่อย <laughs> นี่จะได้ไปพาแล้วของเธอกลับสู่แบบเดิม เฮ้ยเสร็จแล้วใส่สิ
นายรู้ใจฉันจริงๆ เก่งมากเลยทิ้ง กลับมาสีดำอีกครั้งสัตว์โปรดเข็มขัดดำ ดีขึ้นเยอะ ได้เวลางีบแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ฉันตัวอ่อนขนาดนี้เลยเหรอแจ๋ว งีบเสร็จแล้ว ฮะ
อร่อย
โอ้ ฉันก็หิวเหมือนกันนะ
เอาบ้างไหม
โอ้เอาสิเอา
ฮ่าฮ่าฮ่ายายเด็กโง่ วันนี้ฉันรู้สึกใจกว้าง
เอานั่น
อุ๊ปส์ ฉันล้อเล่น
เฮ้ยแล้วคุณจะต้องเสียใจฮะ โอ้เฮ้ย มานี่หน่อยสิ
ต้องการอะไรเหรอหนู
ฉันขอปิรันย่าค่ะ
ฮะ ฉันไม่หาให้หรอก
ตานายแล้วทิ้ง
ทำก็ได้รอสักครู่นึงนะ
ขอบใจนะทิ้ง
เอามาแล้ว
ขอบคุณ
เป็นเด็กที่แปลกจริงเลย
เป็นบ่อที่เหมาะกับปิรันย่าของฉันมาก บายบาย ขั้นแรกเสร็จแล้วทีนี้ก็ขั้นสอง นี่แหละที่ฉันต้องการใครไม่ชอบคุกกี้กับสลามกันล่ะฮะ <laughs> คุกกี้นี่น่ากินมากฉันจะกินมันแล้วนะ
หยุดหยุดเลย ฉันชอบคุกกี้ งามอร่อยจังงาม อร่อยอร่อย อ๋อ โอ้รู้สึกแปลกๆแฮะ โอ้ท้องฉันทำไมมันปวดแบบนี้ล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ้
อ๋อ
ใช้ชักโครกของฉันก็ได้นะคุณตำรวจ
ดีเลย เร็วเขา โอ้
ทีนี้ได้เวลาเอาคืนแล้ว
โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้อะไรกันน่ะกล่องฉันอยู่ไหมเนี่ยโอ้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 ย
โอ้ ดราม่าเกิน เอาละนั่นป๊อปคอร์นใช่ไหม โง่เง่าจริงๆเลย ขอบใจปิ๊ปิ๊ ว้าว ไม่เลวนะโอ้
เฮ้ยเธอ ได้เวลากินข้าวแล้ว
ยอดเยี่ยมเลย
กินซะ
อะไรกันเนี่ย อี เหนือด้วย แถมไม่น่ากินเลยแหละขยะแขยงฝันไปเถอะ
พระเจ้าอาหารรองฉันเลย
โอ้ฉันคิดอะไรออกแล้ว ขอโทษทีนะแมลงสาบน้อย มาแกล้งเขากัน เฮ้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 คุณตำรวจ
เออฮะ ฮะ
นี่มันอร่อยมากเลย
ไม่นะไม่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 
อ้าวงอมงอมตานายแล้ว
โอ้
อรุณสวัสดิ์
Good morning
โอ้เออ
<laughs> มาใช้เวลาที่มีสร้างสรรค์ผลงานสักหน่อยกันไหม
โอเค โอ้เยี่ยมมากเลยทิ้ง
มอร์ทิเชียต้องชอบแน่ๆ
กล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะพาฉันออกจากที่นี่สักวัน
โอ้ยหนึ่งสองเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบฉันชนะ
นี่เกมโง่ๆเว้ย
โอ้โห
ดีขึ้นหน่อย
อ๋อเธอทำอะไรน่ะ
ฉันกำลังฝึกเต้นอยู่นะ
ทำได้ดีนะ
ภารกิจล้มเหลว
ตัวเลขนี่แหละโอ้โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฉันช่วยเอง กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนโอ้
ช่วยด้วย
เจอแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อดูแปลกๆแฮะ คราวนี้ฉันจะไม่ตกหลุมพรางเธอหรอก จับได้แล้ว ฮ่าฮ่าตลกมากเลย
จริงเหรอ <laughs> จับได้แล้วเหรอเนี่ย
มือสมัครเล่นโอเคกาแฟของฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันต้องการมัน โอ้เย็นจัง โอ้
บ้าจริงๆ ฉันชอบ knitting มาก โอ้ไม่นะฉันต้องหนีแล้ว ทิ้ง
ว่ายังไงเอ่ย
ฉันต้องการแผนหนี นี่มันน่าจะช่วยได้นะอ่ะนี่
สำหรับอะไรน่ะ
ฉันต้องการกุญแจนะ
ได้เลย <laughs> นี่ไง
อะไรกันเนี่ย
โอ้โหและอันนี้ล่ะ <laughs>
ไม่
อ๋อ บางทีน่าจะเป็นนี่หรือเปล่า ตุ้มตุ้ม
เฮ้ยเอาล่ะฉันทำเองก็ได้นะ อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วนี่คือกุญแจสำหรับหนี มาลองกัน นี่น่าจะง่ายนะ เอ้าอย่างที่คิดเลย บอกว่ามือสมัครเล่นงั้นเหรอฮะ โอ้โอ้
เธอคิดจะหนีไปไหนกันฮะ
ให้ตายสิ
เอากุญแจมา
เอาไป
ขอบคุณแล้วกลับเข้าห้องขังไปซะ <laughs> โอเคผ่อนคลายกันสักหน่อย โอ้มีคนหนีออกจากห้องขังงั้นเหรอ
อ่าฮะ ทิ้งเอากุญแจมาให้ฉันเร็วเข้า
ไอเลย
นั่นอยู่นั่นไงตรงนั้นน่ะ
นี่เหรอโอเคตุ๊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  เอามาแล้วดูสิ
อะไรกันเนี่ยฉันต้องการกุญแจอันนู้น
โอ้ใช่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 กุญแจ
ใช่ตรงนั้นแหละ
โอเคโอเคนี่เหรอ โอ้โอ้นี่ไงเอาล่ะ
โอ้เอาจริงเหรอเนี่ย
เออ
ฉันต้องการกุญแจไง
โอ้โอ้ใช่กุญแจ
โง่จริงๆอุ้ย
เอ้ยฉันเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
ดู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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้กุญแจยังปลอดภัยดีโอ้ดีนะเนี่ยที่กุญแจยังอยู่ <laughs> โอ้ เสร็จแล้ว ทำไมเงียบจังเลยเนี่ย เดี๋ยวรู้เลย เธอต้องหลงกลแน่ๆ <laughs> เอาละ ลุยแล้วนะ วางไว้ที่ไหนดีโอ้เป็นจุดที่ดีเลย
ฮะ อะไรกันน่ะ นี่มันเป็นทริคอะไรหรือเปล่านะฮะ วิธีการหนีออกจากคุกไหนดูข้างในหน่อยสิ ล้อกันเล่นหรือไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้าใกล้อิสรภาพมากขึ้นเหรอ
ฮ่าหลงกลแล้ว
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย น่ารังเกียจชะมัดเลย
เดี๋ยวอ๋อ ให้เธอทำอะไรเนี่ยเอ้ย หยุดนะ
ขยะนี่คนลงถังขยะไปซะ
ไม่หนังสือฉัน
<laughs>
ไม่
บอกลาหนังสือของคุณได้เลย มายกระดับให้สิ่งที่ทำกันหน่อยสารเคมีสักหน่อยจะเป็นอะไรไปล่ะฮะ พร้อมสำหรับยาวิเศษกันหรือยังไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบเท่าไหร่แต่ก็โอเค ต่อไป เราต้องใช้ glitter ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ชอบอยู่ดี อีกนิดหน่อย และมาคนกันเถอะ เรียบร้อย ไหนดูสิ เอี น่าจะได้แล้วล่ะมั้ง เฮ้ยคุณตำรวจ
ฮะ
ดูสินั่นมันค้างคาวอะ
ไหนค้างคาวเหรอ ฮะ เออ ฮะไม่มีค้างคาวสักหน่อยโกหก
เออโทษที
โอ้ โอ้เวนส์เดย์โอ้ โหเวนส์เดย์ฉันรักเธอ
อี ให้ตายสิ โอ้ เร็วเข้า
ฮะโอ้กางเกงฉัน โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ได้เวลาเปลี่ยนเป็นแผน B เมื่อทุกอย่างผิดพลาดเราก็ต้องเปลี่ยนวิธี
เฮ้ยเธอกำลังทำอะไรนะเวนส์เดย์ อะไรเนี่ยเธอบ้าหรือเปล่า
คราวนี้กุญแจเป็นของฉันแน่
อ๋อ ทำไมฉันใส่เดรสล่ะ ฮะโอ้เย้
ฉันเหนื่อยมากเลย
โอ้ยฉันด้วย
พาฉันออกไปจากที่นี่ที
ฮะ เย้เย้ เก่าฉันจบแล้วฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่านี่คือกุญแจจะทำอะไรก็ทำฮ่าฮ่าฮ่า
เอาจริงเหรอเนี่ย ฮะ จริงอะ โอเคงั้นอะ เอาล่ะ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว
อืม เออ
ฮัลโหล
เออ
ไง
เออไง <laughs> อ๋อ น่ารักจังเลย <laughs> โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่
อืม
เออ
เจ้าคนบื้อแล้วเจอกัน
เอ้ยโอ้โหโอ้ยอะ อะไรเนี่ย เออเออสาวขี้แกล้ง
อ๋อ
เอ๊ะไง
โอ้
โอ้เฮ้ยโลล่ามาดิสิ
ฮะ เออ
เอ๊ะ
เออเออ
โอ้ นี่ให้เธอ
อืม
เอ๊ะ
ฮะลองดูนี่สิ
เออฮะ
อ๋อ แปลกคนจริงๆเลยอะ
เอ๊ะ
อืม โอ้ไม่นะเดี๋ยวฉันช่วยเอง
เออเออ เออ
อะไรกันเนี่ย
โอ้
นี่อะไรกัน
เออ
<laughs> ลิ้นอยู่นี่ฮะ
เออ เออ
ฉันเป็นล
เออไม่เป็นไรมันเป็นแค่ขนมแหละ ดูดูสิ
งามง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 ม
อะไรอะ เออ อะไรกันเนี่ย เออ เอาเถอะนะ
โอ้
เขาพูดอะไรเนี่ย
อ๋อน่ารักจัง สมุดจดแสนน่ารักของฉัน แน่นอนโลล่าคือคนที่ฉันชอบเธอช่างสวยเหลือเกิน
สรุปแล้วก็คือชีววิทยาคือคำตอบ
โอ้
คอยดูนี่นะ
เออฮะ
ต้องทำให้ครูคนนี้กลัวซะบ้างฉันเลยเกลียดวิชานี้ฮะ เยี่ยมนะ
เออฮะ
<laughs> อืม
เออ กาวเหรอ แล้วไงต่อ
ฉันต้องใช้สมาธิ ฉันคือคนขี้แกล้งของโรงเรียนแห่งนี้
ใครอยากมาตอบบ้าง โอ้ไม่เอาครับ
อ๋อ เออผม
โลล่า
ฮะเออ
ขอบใจ ดูนะ
เออ
อือฮึ
ฮะ
เอาไปสิ
อืม อ่ะเยี่ยมเลย
เห็นไหม
เสร็จแล้วล่ะค่ะอืม
เออเออเออ
อือฮึ
เออ
โอ้โอ้ไม่นะไม่ไม่ เออ
<laughs>
เออหายใจครับเออ
โอ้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 
ไม่นะใจเย็นครับแค่แกล้งเล่นเองครับนี่ไงครับเนี่ย
เฮ้ยงั้นเอาเอฟไปนะ
เออเออโอ้
อืมคิดว่าสนเหรอฮะ
เออขอโทษครับ <chuckles> เออ โลล่า
ฟินดูนี่นะ กาวทำให้ฉันภูมิใจที บีบกาวลงไปไม่ต้องเยอะมาก เยี่ยมเลย
เออ ฮะ
<laughs> โอ้โทษทีนะ <laughs>
โอ้ ไม่
โอ้โห
โอ้ เออเออเออ
นี่มันนิสัยไม่ดีเลยอะ
เออโทษทีนะ
เฮ้ย
เออ เออ ฮะ โอ้ไม่นะกางเกงฉัน มันเป็นรูงั้นเหรอไม่นะ
ฮะ
อ๋อ
<laughs> ตลกจังเลย
ฮะเออ พอที ได้โปรด
อะไรเรา
ฉันไม่ชอบเธออีกแล้ว นี่
แต่ว่า ฉันชอบนายนะฟิน
เออฮะ
ที่แกล้งก็เพราะว่าอยากให้นายประทับใจ เขาต้องชอบแน่ๆ หวังว่าเขาจะชอบการแกล้งนี้นะ
เออ เออคิดสิคิด เออฉันยกโทษให้เธออยากไปเดทกับฉันไหม
เอาสิ
อ๋อ น่ารักจัง
โอ้สุดยอดไปเลย
อ๋อ เออ
นี่ โลล่า ห้ามแกล้งกัน ต้องโดนลงโทษ
เออ
ฮะ
เออ เออ
ดีนะเนี่ยที่ฉันไม่กลัวความมืด
ยินดีต้อนรับ การลงโทษสำหรับการแกล้งคนอื่นคือ การแปลงโฉมเป็นสาวหวาน
บ้าน่ะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย อย่ามาแตะต้องฉันไม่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 
ไหนดูสิโอ้ สภาพแบบนี้ฉันมองไม่ไหวหรอก โอเคดีขึ้นเยอะ เยี่ยมฉันต้องใช้กล่องสำหรับสาวแก่น ช่างล้ำค่านักมาเริ่มกันที่ มาสเตอร์ อย่างกับของแม่มดเลยเธอน่าจะรู้จักดีเลยล่ะ มันคือโคลนเวทมนต์
แม่มดโคลน
ผ่อนคลายนะมันไม่ใช่โคลนจริงมันคือแม่เหล็ก
นี่มันมาจากบ่อน้ำเหม็นๆในสนามหลังบ้านเราได้ไงกัน
ได้เวลาสลับแม่เหล็กแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะอุ้ยโอ้จมูกฉัน ไม่ต้องห่วงมันไม่เจ็บหรอก น่าพอใจจริง
จักรจี้จัง
นี่ของดีที่สุดในตลาดแล้วเห็นไหมสิ่งสกปรกอยู่ที่นี่แล้ว ทีนี้มาทำความสะอาดเธอกัน
เฮ้ยเครื่องสำอางฉัน
ห้ามบ่นนะ สิ่งที่ดีที่สุดยังไม่ปรากฏ ฮะลองดูด้วยตัวเองสิ
ฮะ โอ้มันคือภาพลวงตา
ฉันต้องการผ้าใบเปล่าเพื่อสร้างผลงานชิ้นเอก ดังนั้นมาเอาผมออกจากหน้าของเธอกัน ลุคแบบอีโมมันตกยุคไปแล้วล่ะ มาทำให้ผิวเธอนุ่มกัน
นี่มันฝันร้ายชัดๆ
โทษทีพลาดน่ะ อุ้ย อีกแล้ว อีกนิดนึง
นิดนึงหรอ
แต่เวลาออกแรง เอ๊ะเอ๊ะ
ผ่อนคลายจัง
มีบางอย่างหายไป วิบวับกันหน่อย ใส่นิดหน่อยไม่เดือดร้อนใครหรอก
ฉันมั่นใจเลยว่านายไม่รู้ว่านิดหน่อยหมายถึงอะไร
โอ้ ดูดีไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันหยิบลิปสติกก่อน เธอมีอันที่เป็นสีเลือดอยู่แล้วนี่
ขอบคุณที่ยื่นมือเข้ามาช่วยนะทิง แดงอย่างกับเลือดเลย เอามาใช้มันกันแต่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
แดงหรือน้ำเงินเธอชอบสีไหนล่ะ โลล่าโอ้
<laughs> หลงกลซะแล้ว
เออ เออ อ๋อนี่แหละที่ต้องการ <laughs> เลยได้ดีโลล่า ลอกมันออกและ ได้แล้วเอ้ย น้ำมันสิ่งที่เธอกินทั้งนั้นเลยนี่
อืมอืมอืม อืม
นั่นคือสิ่งที่ฉันเรียกว่าริมฝีปากฉ่ำ
อืม
ทีนี้มาจัดการเรื่องที่ตาของเธอกันต่อ เชื่อมือฉันสิ
ฉันมีเครื่องสำอางแต่งตาของฉันเอง ฉัน